ไปอาบแดดฆ่าโควิดก่อน เร็วๆไปอาบไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องมาเถียง ไปอาบแดด ไปอาบแดด ฆ่าโควิดก่อนเนี่ย ไม่ต้องมาเถียงจะเถียงทำไม เนี่ยสกปรกต้องอาบน้ำใหม่สองรอบแล้วเนี่ยวันนี้สกปรกแล้วซนด้วยนะ ไปอาบแดดเลยฆ่าเชื้อเนี่ยสกปรกรู้ไหมนะเราเนี่ย ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยแม่บ่นเนี่ย หืม จะเถียงทำไมจะเถียงทำไมอ่ะหนูสกปรกอ่ะ มะลิสกปรกอะไรมะลิดื้อ เถียงเถียงอยู่นี่เถียงหน่อยนะหัวหน่อยอ่ะ ไปอาบแดดเลยนู่น แม่บอกให้หนูไปอาบแดดอืม ไปอาบแดด มองค้อนอีกอาบแดดเดี๋ยวนี้ จะอาบแดดดีๆไหม ก็หนูดื้อดื้อเนี่ยดูติอาบน้ำสองรอบแล้วเนี่ยอืมไปคุกขี้โคลนอ่ะ ดื้อ ดื้ออ่ะเดี๋ยวดื้อดื้อมากแม่ไม่รักเลยนะเละอืม รู้เปล่าเนี่ยอืม โอ้รักรักเลยรักรักรัก วันนี้หนูดื้อนี่หนูดื้อหนูดื้อก็หนูดื้อกับมะลิอืมอืม ตากแดดตรงนี้ก่อนตากแดดฆ่าเชื้อก่อน ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย <laughs> โอ้ดีกัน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 แล้วลูกโอ้ดีกัน ดีกันนะคะ